อายุเริ่มมากแถมมีโรคแต่อยากทำประกัน อายุเท่าไหร่คะ 55 แล้ว ขอชื่อค่ะ สุรศักดิ์น้อยแน่ ขอที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นิดนึงนะคะ สนใจความคุ้มครองแบบไหนคะ 350,000 เรียบร้อยค่ะ ไม่ถามสุขภาพเลยเหรอ ไม่ค่ะ นี่เป็นเบาหวานแล้วก็ความดันอยู่ด้วยนะ เรารับหมดค่ะ ผ่านแน่นะ ค่ะ เพราะประกันเจนซีเนีย55 สมัครง่าย ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ เป็นโรคก็สมัครได้ สมัครได้ตั้งแต่อายุ 55-70 ปี เรามอบความคุ้มครองให้จนถึงอายุ 90 ปีหรือจนกว่าจะเสียชีวิตค่ะ พอครบสัญญาก็ได้เงินก้อน มีมรดกทิ้งไว้ให้ลูกหลาน ค่าเริ่มต้นเพียง 10 บาท โอ้เจนซีเนีย55 ง่ายจริง ดีจริง
อายุเริ่มมากแถมมีโรคแต่ก็อยากทำประกันนะครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอายุเท่าไหร่ครับ 55 ครับ ขอชื่อหน่อยครับ สุรศักดิ์น้อยแน่ ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ คุณลูกค้าสนใจรับความคุ้มครองแบบไหนดีครับ 350,000 ครับ เรียบร้อยครับ ไม่ถามสุขภาพเลยเหรอ ไม่ครับ เบาหวานความดันรับหมดครับ นี่ผ่านแน่นะ ครับ เพราะประกันชีวิต Gen Senior 55 สมัครง่าย ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ เป็นโรคก็สมัครได้ สมัครได้ตั้งแต่อายุ 55-70 ปี มอบความคุ้มครองจนถึงอายุ 90 ปี หรือเสียชีวิต ครบสัญญาก็ได้เงินก้อน มีมรดกไว้ให้ลูกหลาน ค่าเบี้ยเริ่มต้นเพียง 10 บาทต่อวันเอง Gen Senior 55 ดีจริง ง่ายจริง confirm